Eu vi, เสมอครับชนไปด้วยกันหันหลำไปเลยนะหันหลายไปหันลำไปพวกหันหน้าไปพวกเอาคนบอกปะคนบอกคนบอกคนบอกอยู่ทางโน้นครับคนบอกขอคนบอกหนึ่งคนครับหนึ่งด้วยด้วยครัยคนบอกอยู่ใกล้กล้วยครับหนึ่งคน อย่ไปนั่งใกล้กลวยด้คนบอยอีกคนนึงครับคนบอยอีกคนนึงครับองทางอีกคนครับอย่นั่งใกล้กลวยด้กลงครับใครบอกพี่ดำแน่ใครบอกพี่ดำแน่คนนึงน่ารั หัมันแม่นกันเลยนขูกข้างนะฮะอันนี่นะครับอ้หันรังไหมว่าวิ่งเลยนะฮะยเงี้ยนะครับขอใช้สมาธิไปเลยขวาขวาขวาขว